กรรมพยากรณ์ตอนชนะกรรม บทที่14ทางออก
แต่ก่อนเนี่ย เรามักจะเข้าใจว่ายอดแห่งทุกข์ คือรักที่เป็นไปไม่ได้ แต่มาตอนเนี้ย เราเจอสิ่งที่เหนือกว่านั้นแล้ว ก็คือทุกข์เพราะถูกคนรักขับไล่ไสส่ง มันทำให้เป็นตายเท่ากัน หรือตายไปตกนรกหมกไหมยังอาจจะดีสักกว่าเลย
จ๊ะ จ๊ะลูกออกมากินข้าวกินปลาสักหน่อยนะลูก ลูกยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
หนูไม่กินอะไรทั้งนั้นอ่ะอย่ามายุ่งกับหนู
เป็นอะไรของเขานะ อ๋อ จริงสิหนูเอิญน่าจะช่วยได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูเอิญ หนูต้องช่วยแม่นะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณแม่
ก็ยายจ้าน่ะสิ เอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมกินข้าวกินปลา พอแม่เรียกก็ปาข้าวของใส่แม่ เขาเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้ว แม่เป็นห่วงเขาเหลือเกิน ยายจ้าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะคุยกับเขาให้ค่ะ รับสิจ๊ะ รับสิ จ๊ะ จ๊ะ นี่เธอได้ยินพี่ไหม จ๊ะ ตอบพี่สิ ก็ได้ เธอไม่ต้องพูดก็ได้ แต่พี่อยากให้เธอรู้ว่า คุณแม่เธอเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ขอร้องล่ะ กินข้าวสักหน่อยเถอะนะ อย่าทำให้ท่านเป็นทุกข์เพราะเรื่องของเราสิ จ๊ะ พี่ขอโทษกันแล้วกันนะ เธออย่าทรมานตัวเองอย่างนี้สิ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมก็ได้ พี่ยอมเธอทุกอย่างแล้ว นะจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ
จ๊ะ จ๊ะเปิดประตูหน่อยสิลูก จ๊ะ
จ๊ะ จ๊ะ นี่พี่เองนะ จ๊ะเปิดประตูให้พี่หน่อยสิ จ๊ะ พี่ยอมเธอทุกอย่างแล้ว
ไปหย่ากับพี่อ๋องซะก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
จ๊ะ นี่ ลูกหมายความว่ายังไงอะ
คือ
ถ้าพังประตูเข้ามาแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้เจอตัวจ๊ะเป็นๆเลย ออกไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับจ๊ะ
ออกมาเถอะจ๊ะ มีอะไรก็คุยกันได้นี่ เดี๋ยวพี่จะโทรหานะ เราคุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้นะ โธ่จ๊ะ
หนูเอิญ หนูกลับไปก่อนเถอะจ้ะรอให้เขาเย็นกว่านี้หน่อยค่อยคุยกัน ตอนนี้พูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟังหรอก
ค่ะคุณแม่ งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ค่ะ
จ้ะ
ตื่นมาแต่เช้าเลยเรา หลายวันมานี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยอมกินข้าวกินปลาหรือยังก็ไม่รู้ จริงสิเตรียมทำข้าวเช้าให้พี่อ๋องดีกว่า เอ๊ะ นั่นรถหรูใครมาจอดอยู่หน้าบ้าน ฮะ นั่นรถจ๊ะนี่นามาได้ยังไงกันเนี่ย จ๊ะ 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 จะเลื่อนกระจกลงมาเห็นหน้าซีดเซียวแล้วใจหายลึก เนื้อหนังที่เคยผุดผาดนวลละออ ตอนนี้กลับซูบซีดขาดน้ำดูหมองคล้ำจนน่าใจหาย
หวัดดีพี่เอิญ
โธ่จ๊ะ เลิกทำร้ายตัวเองเถอะนะ
แค่อยากมาบอกว่าขอโทษสำหรับความเอาแต่ใจ ขอโทษสำหรับการอาละวาดทำลายของรักของหวงของพี่เอิญ และ ขอให้พี่เอิญกับพี่อ๋องมีความสุขตลอดไปค่ะ
จ๊ะ เธออย่าทำอะไรบ้าๆนะ จ๊ะ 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 อย่าทำอย่างนี้
เราสตาร์ทรถหวังจะหนีไปไกลๆแต่พี่เอิญวิ่งมาขวางข้างหน้า เราตัดสินใจถอยรถหนี พี่เอิญก็ถลาเข้ามาเกาะฝากระโปรงรถหวังจะให้เราหยุดรถ
จ๊ะหยุดจ้ะ
พี่เอิญอย่ามาขวางจ้ะถอยออกไปนะ เราจำเป็นต้องหยุดรถเพราะเกรงว่าพี่เอิญจะหลุดมือกระแทกพื้น แล้วก็มีรถจากบ้านข้างๆโผล่มาขวางทางด้วย
คุณเอกคุณเอกคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะช่วยจอดขวางไว้ก่อน
ถอยไปพี่เอิญไม่งั้นจ้าจะขับพุ่งไปเลยถ้าตกลงมาโดนทับอย่ามาว่ากันนะ
ไป ไป ลงมาคุยกันก่อนเถอะจ๊ะนะพี่โปรดเถอะ
ไม่ถอยใช่ไหม ได้เราเหยียบคันเร่งให้รถพุ่งเล็กน้อยแล้วเบรกกึก กะให้ร่างพี่เอิญหลุดจากการเกาะ พี่เอิญเสียหลักเกือบล้ม แต่ก็กลับมายืนกางแขนขวางใหม่ เราจึงถอยรถสั้นๆและเหยียบคันเร่งย้ำๆเหมือนขู่ว่าถ้าไม่ถอยคราวนี้จะชนจริงๆละ แต่พี่เอิญก็ยืนเฉยแทนคำท้าให้ชน ข้างบ้านได้ยินเสียงออกมาดูกันเต็มเลย เหลืออดแล้วนะ พี่เอิญจะเอาอะไร จ้าจะไปของจ้าเนี่ย มายืนยักแย่ยักยานเป็นหุ่นไล่กาอยู่ได้ กลับไปดูแลผัวไป
พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ทันใดนั้น พี่เอิญก็ปราดเข้ามาเปิดประตูรถเข้ามานั่งข้างคนขับ ลงไปนะ
ให้พี่ไปด้วย
จะไปทำไมคะ รู้หรือเปล่าว่าเขาจะไปไหนอะ นั่งทำหน้าเหมือนคนปัญญาอ่อนเขานะ สูดยาในโรงพยาบาลจนเอ๋อได้ไงบอกให้ลงไป
จ๊ะ พี่รักเธอ พี่อยากอยู่กับเธอ
จะมีประโยชน์อะไรคะ ผัวพี่เอิญยังอยู่ทั้งคน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พูดถึงเจ้าตัวก็โผล่หน้ามาทันที เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ชะมัด เราปิดประตูรถและเหยียบคันเร่งออกไปแบบเต็มแรงทำท่าเหมือนจะพุ่งชนลัทธิ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ
สมน้ำหน้าแกล้งให้เสียวเล่นเท่านั้นเลยยะ ระยะแค่นี้ไม่มีพลาดเลย
พี่อยากออกต่างจังหวัดไกลๆกับจ๊ะอย่างนี้มานานแล้ว
รู้ได้ยังไงว่าจะไปไกล
คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเช้านี้จะได้เดินทางไกลกับจ๊ะโดยไม่มีโอกาสเตรียมตัว
อย่าทำเป็นพยายามญาติดี หาทางกลับมาผูกสนิทเลยพี่เอิญ จ๊ะเหมือนตายไปแล้วตอนโดนพี่เอิญไล่
พี่ขอโทษ จะให้บอกกี่ครั้งอะ เธอไม่เคยพลั้งปากด้วยอารมณ์ชั่ววูบบ้างเลยเหรอ
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยตอนนั้นพี่เอิญคิดจริงๆแล้วก็อาจจะชั่งใจมานานแล้วด้วย ไม่ใช่กริยาพูดจาของคนคิดชั่ววูบสักนิด กลัวใช่ไหมล่ะ ถ้าเลยเถิดกว่าที่เป็นอยู่จะสายเกินขอเลิกคบเนี่ย
เราไม่น่ารู้จักกันเลย
ช่วยไม่ได้ค่ะ อยากใจดีหว่านความช่วยเหลือไปทั่ว ก็ต้องเจอคนน่ารักที่แสนร้ายเข้าบ้าง กลัวงามหน้า กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงถึงวงตระกูลเพราะหลงรักผู้หญิงด้วยกันนะใช่ไหม โถ่ ดูจีบปากพูดเขาสิ เราไม่น่ารู้จักกันเลย ฟังแล้วอยากขับรถเสยหลักกิโลจัง
จ๊ะ อย่าขับเร็วอย่างนี้สิอาจเกิดอุบัติเหตุได้รู้ไหม เอ้า นั่งรถมากับตีนผีที่มีจิตใจแปรปรวนเป็นอันตรายจะทำเล่นหรือทำจริงเมื่อไหร่ คงยากที่จะเดาได้ เราต้องตั้งสติ พยายามพูดเรื่องที่ลานดาวอยากได้ยิน เรื่องชื่อเสียงน่ะ ย่อยยับไปนานแล้วละจ๊ะ ไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้ว นึกว่าเธอไปนั่งที่โรงพยาบาลเป็นวันๆเนี่ย คนเขาจะซุบซิบกันยังไง และถ้าพี่กลัวเสียหน้าแล้วก็ เมื่อกี้พี่ปล่อยให้เธอขับหายไปเฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ มองให้มันตรงความจริงบ้าง คนเขาห่วงเขารักเธอยังไง เธอกำลังผิดปกติ ทำอะไรน่ากลัวขึ้นได้ทุกวินาที พี่ยังตามขึ้นรถมากับเธอ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ต้องพิสูจน์อะไรให้มากขึ้นไปอีกล่ะ
รู้ไหมคะถ้าคนเลือดกรุ๊ป B กับกรุ๊ป O มารักกันผลจะเป็นยังไง
อะไรนะ
ถ้าคนเลือดกรุ๊ป B กับกรุ๊ป O รักกันจะเป็นยังไงรู้ไหมคะ
พี่ไม่รู้
จะไปค้นมาแล้ว สองกรุ๊ปเนี้ยจะไปกันได้สวยถ้าเชื่อใจกัน คนเลือดกรุ๊ป B มักทรนง แล้วก็ห่วงชื่อเสียง ในขณะที่คนเลือดกรุ๊ป O ไม่ชอบเพ้อฝันจริงจังต่อชีวิต ฉะนั้นถ้าจับคู่เป็นคนรักกันก็จัดว่าเป็นคู่สร้างคู่สม เพราะถือว่ามีเหตุที่บวกกันแล้วกลายเป็นส่วนผสมที่เสริมรักษามากกว่าจะยอมมักง่ายทำลายความรักด้วยเหตุเพียงเล็กน้อย
เธอมั่วเองหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมกล่าวหากันอย่างนี้ล่ะคะ ที่ตอนพี่เอิญพูดในร้านอาหารวันแรกที่เราเจอกันเนี่ยจะยังเชื่อสนิทเลย สาบานได้ว่าอ่านเจอมาอย่างเนี้ยลองค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ยังไม่จบนะ เขายังบอกอีกว่ามีข้อแม้นิดนึง คือคนเลือดกรุ๊ปบีจะต้องมีความจริงใจ ยอมมอบกายมอบใจให้กับคนกรุ๊ปโอด้วยความศรัทธา พยายามทำให้คนกรุ๊ปโอเกิดความมั่นใจและความรักถึงจะสดใส ยิ่งกว่านั้นให้พึงระวังไว้ว่า พวกเลือดกรุ๊ปบีจะไวต่อความรู้สึกและอดทนได้น้อยกับเรื่องไม่สบอารมณ์เลยมักมีเรื่องบาดหมางหรือว่าทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคู่ชีวิตของคนกรุ๊ปบีจึงควรเตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าไว้บ้าง
แล้วแหล่งข้อมูลเขาบอกจ้าหรือเปล่า ถ้ากรุ๊ปเลือดเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยเลยตามเลยไปตลอดไหม บอกไหม ว่ามีวิธีไหนพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าข้อด้อยข้อเสียของกรุ๊ปเลือดตัวเองบ้าง
บอก
เขาว่ายังไง
ให้หาคนรักที่ตนเทิดทูนได้มาดัดนิสัยนะ
น่าเสียดายนะ เธอยังไม่เคยเจอคนที่เทิดทูนได้
ก็พี่เอิญไงคะ
เธอทำกับคนที่เธอเทิดทูนอย่างนี้นะ ทั้งด่าสาดเสียเทเสียทั้งผลักหัวทั้งแกล้งขับรถลงข้างทางจะให้ตาย
จะทำไปด้วยความน้อยใจนี่คะ ถ้าเป็นเวลาปกติก็ไม่ทำแล้ว
แล้วตอนนี้ปกติหรือยังอะ
ปกติแล้วค่ะ
ถ้าพี่เทิดทูนใครนะ พี่จะไม่มีวันยอมให้โทสะมามีอำนาจแม้แต่จะคิดลบหลู่เขาเด็ดขาด อย่าว่าแต่ทำสักครึ่งที่เธอทำกับพี่เลย ดูสิ เวลาเนี้ยเธอแยแสพี่สักนิดไหมว่าต้องทรมานทรกรรมยังไงอะ มีแต่ทำตามความต้องการของตัวเองท่าเดียว
ก็ฝึกจ้ะขัดเกลาจ้ะให้เป็นอย่างพี่เอิญสิคะ
จะขัดเกลาเธอ เราต้องใช้เวลากันหลายปีเลยล่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องอยู่กันตามลำพังด้วย ไม่อย่างนั้น ถ้าผัวพี่เอิญห้ามมาหาทำให้จ้าเกิดความว้าเหวขาดความอบอุ่น อาการคลั่งอาละวาดอาจกำเริบได้ตลอดเวลา
พูดไปพูดมา ก็วกวนกลับมาจุดเดิมนี่เอง จะสั่งให้หย่ากับพี่อ๋อง ไม่ยอมเป็นเบอร์สองรองใคร จ๊ะ ถ้าพี่อ๋องขอหย่าพี่ก็จะหย่า เพราะถือว่าพี่มีความด่างพร้อย แต่ระหว่างเนี้ยขอพี่ทำหน้าที่ภรรยาที่ไม่บกพร่องและอยู่ในกรอบศีลธรรมไปก่อนไม่ได้เหรอ เธอใช้พี่ทำร้ายพี่อ๋องเขาได้ยังไง เขาไม่ผิดอะไรเลย และเขาก็ซื่อสัตย์กับพี่มาตลอด ถึงแม้จะต้องบินไกลๆเป็นประจำ
รู้ได้ยังไงคะว่าซื่อสัตย์
8 ปีที่รู้จักกัน เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยทำอะไรให้พี่ระแคะระคาย จะไปไกลแค่ไหนพี่ก็รู้สึกชัดว่าเขาจดจ่ออยู่กับพี่ตลอด ไม่เคยละเลยทั้งโทรศัพท์ทั้งอินเทอร์เน็ต เวลาว่างของเขาจะเป็นของพี่เสมอ
แต่จ้าพร้อมจะให้เวลาทั้งหมดในชีวิตอยู่ในมือพี่เอิญนะคะ
ขอบใจมาก พี่เชื่อจ๊ะ อาชีพนักบินของพี่อ๋อง ยังไงก็เหมือนแบ่งเวลาให้เธอครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ตอนพี่อ๋องไม่อยู่ เวลาทั้งหมดของพี่ก็ทุ่มให้กับเธอคนเดียวเหมือนกันเนี่ยเธอก็เห็นนี่ ช่วงนี้พี่ขอแค่ซื่อสัตย์กับเขาไม่ทำอะไรเกินเลย แต่บอกพี่อ๋องไว้แล้วว่าถ้าเขาเบื่อพี่เมื่อไหร่ก็ขอให้บอกเลิกได้ทันที อย่ากลัวว่าพี่จะเสียใจ เอาไว้ถึงเวลานั้น เราก็อยู่ด้วยกันเถอะนะ
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์คิดวิธีพูดให้คอย ช่างมันเถอะ ถ้าจ๊ะไปตามทางของจ๊ะทุกอย่างคงจะดีขึ้นสำหรับทุกฝ่าย
เธออย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม ไปตามทางของเธอน่ะคือใครลาโลกงั้นเหรอ พี่ก็ยังอยู่กับเธอทั้งคนนะ ทำไมต้องเอาให้ได้อย่างใจไปซะทุกอย่าง เราอยู่ในโลกความจริง ที่ไม่เคยมีใครสมหวังเต็มร้อย ทำไมเธอไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตแสดงตัวของมันเองว่าอะไรคือกรอบอะไรคือข้อจำกัด แล้วเสพสุขในส่วนที่พึงมีพึงได้ ถ้าพี่ถามมั่งว่าที่เธอล่ะ ทำไมถึงเข้ามาในชีวิตพี่ช้านะ ช้ากว่าพี่อ๋องตั้ง8 ปี แต่พอมาถึง จู่ๆจะมัดมือชกให้ทำนั่นทำนี่ เหมือนเห็นพี่อ๋องถือของเล่นไว้ในมือก็จะยื้อแย่งมาดื้อๆ เธอเคยเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างไหม
ชิ จ้าติดนิสัยของจ้าอย่างเนี้ยอยากได้อะไรก็ต้องได้ ถ้าว่าจ้าเลวก็อย่ามาขวางทางจ้าสิ จ้าฝืนใจให้พี่เอิญขึ้นมานั่งรถเที่ยวสุดท้ายนี้เหรอ จ้ากะจะหายไปคนเดียว เลิกทำความเดือดร้อนยุ่งยากให้ใครแล้วแท้ๆแต่พี่เอิญเสนอหน้าตามขึ้นมาง้อจ้าเองทำไมอ่ะ จ้าเป็นเด็กเจ้าอารมณ์จ้ารู้ตัวแล้วก็เกลียดตัวเองเหมือนกัน ถึงอยากล้างไพ่ใหม่ให้สิ้นเรื่องสิ้นราว เพราะฉะนั้นเลิกตามตอแยได้แล้ว เดี๋ยวจ้าจอดส่งในเมืองหรือที่สถานีรถไฟให้พี่เอิญกลับกรุงเทพนะคะ
พี่มาตัวเปล่า แม้แต่ชั้นในก็ยังไม่ได้ใส่ อย่าไล่พี่ลงเลยนะ
<laughs> เหรอคะ
จะจงใจแกล้งเราหรือไง ถึงได้เอามือมาลูบสะโพกกับหน้าอกเราอย่างนี้ นี่ อย่าจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกชุดกระโปรงมิดชิดผ้าอย่างหนาสอดตาทะลุเข้ามาไม่ได้หรอก แต่ความจริงถ้าใครช่างสังเกตจะเห็นมั่งก็ช่างปะไร ถือว่าทำบุญกับสายตาเขา จะยังอยากเห็นมาตั้งนานแล้วเลย
หน้าตาเธอเหมือนเคยทำบุญไว้เลอเลิศมาแต่ปางไหนแต่ทำไมความคิดจิตใจถึงได้เหลือขออย่างนี้นะ
<laughs> อะไรนะคะแค่บอกว่าอยากดูเนี่ยนะถูกประณามเป็นเด็กเลวแล้ว พี่เอิญน่ะชอบว่าจ้ะ แล้วตัวเองเป็นยังไงล่ะเคยแอบมองหน้าอกเขาตอนก้มๆเงยๆนึกว่าไม่รู้เหรอ
ไม่เคย ถ้ามีบ้าง ก็รับรองว่าไม่ใช่เจตนาแบบเธอก็แล้วกัน
พี่เอิญน่ะทุกอย่างดีหมดเสียอย่างเดียวไม่ค่อยยอมรับความจริง
ก็ถ้าถูกปรักปรำจะให้รับได้ยังไงล่ะ
งั้นยอมรับไหมล่ะ ว่าพี่เอิญก็อยากนอนกับจ๊ะ
จะลุกเราอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ เราจะเปิดใจยอมสารภาพเผยความปรารถนาที่แท้จริงออกมาไม่ได้ แต่ก็ต้องไม่ทำให้ใจเห็นว่า เราปากกับใจไม่ตรงกันด้วย ต่อให้พี่อยากจริง คนเราก็ต้องรู้จักเส้นแบ่งของศีลธรรมว่าอยู่ที่ตรงไหน ควรก้าวข้ามหรือหยุดก่อน ถึงจะเป็นแค่อารมณ์ และความรู้สึกนึกคิดก็เถอะ เพราะการยับยั้งชั่งใจจะทำให้คนเราเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์
เป็นไปทำไมคะ มนุษย์ที่สมบูรณ์เหรอ
ก็ถ้าเผื่อชาติหน้ามีจริง อย่างน้อย จิตวิญญาณเรา จะได้เหมาะสมกับอัตภาพมนุษย์อีก หรือดีกว่านั้นคือเลื่อนชั้นอัตภาพให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
สงสัยซวยแง่เลยเรา ไม่ค่อยมีฮิริโอตปะกับเขาเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยอายก็ไม่อายกลัวก็ไม่กลัว อยากนอนกับเมียชาวบ้านอย่างเนี้ย ตายไปลืมตายอีกทีมีหวังเจอต้นงิ้วรอให้ปีแน่นอน
เราจะรักกันแบบพี่น้องไม่ได้เหรอจ๊ะ พี่ว่ายังไงก็ไม่สายนะ ถ้ารีบคิดปรับใจสมัย
อุ้ยมาชวนอะไรตอนนี้คะพี่ตัวเองน่ะแน่สักแค่ไหนเขาแกล้งควงผู้ชายมาหาก็ทำตาแดงๆเป็นเด็กขี้แย่แถมยอมถลำตัวกับจ๊ะมาตั้งเยอะจูบก็จูบแล้ว อะไรอะไรล่วงเลยไปตั้งครึ่งทางแล้วจะสั่งให้แกล้งลืมเสแสร้งปรับใจใหม่ได้ยังไงคะ อดกลั้นได้แล้วค่อยมีสิทธิ์พูดเถอะ คืนนั้นทำให้จ๊ะอารมณ์ค้างแค่ไหนพี่เอิญไม่รู้หรอก เพราะสำหรับพี่เอิญวันเดียวพี่อ๋องก็กลับมาแล้ว แต่จ๊ะล่ะ
ก็เธอเริ่มก่อนนี่ ทั้งวางแผนต้มตุ๋นทั้งถือโอกาสทีเผลอ พี่ไม่ทันตั้งตัวก็หลงตามไปวูบนึงแล้วจะโทษพี่ได้ยังไงล่ะ
ตบมือข้างเดียวคงดังแล้ว เรื่องแบบนี้อย่าพูดให้ยากถ้าผิดก็ต้องผิดทั้งสองคนวันยังค่ำ
เอาเถอะ อยากให้พี่รับผิดพี่ก็จะรับผิด พี่เป็นผู้ใหญ่กว่าเธอ แต่แพ้ทางยอมคล้อยตามเธอทุกอย่าง ต่อไปเนี้ยมาร่วมมือกัน เราเลิกคิดต่อกันในแง่นั้นซะ พี่จะพยายามทำตัวเป็นพี่สาวที่ดีให้เธอนับถือ
ถ้าอยากได้พี่สาวแสนดีน่านับถือเมื่อไหร่ จะไปหาเอาจากงานวัดแถวไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำเป็นเสนอตัวแล้ว สิ่งที่จ๊ะต้องการจากพี่เอิญคือความรักซึ่งหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเท่านั้น
อายุเพิ่งเท่าไหร่เองอะทำไมชอบตีตนไปก่อนไข้เจ้าชายในฝันอาจจะรอเธออยู่แค่2-3 วันข้างหน้านี้ก็ได้
ไม่เอาอะถ้าไม่ใช่พี่เอิญจ๊ะก็ไม่เอาใครแล้ว
เมื่อไหร่ทุกอย่างจะลงเอยนะ ความรักพี่ก็มีให้เธอไม่ขาดตกบกพร่อง และทำไมต้องแถมกามารมณ์พ่วงเข้ามาด้วย ให้มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์เหนือมลทินใดๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
จริงๆนะ หลายครั้ง พี่ก็ค้นหาเหมือนกันว่าทำไมถึงเกลียดเรื่องบนเตียง คำตอบอยู่ใกล้ๆนี่เอง ราคะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดความเห็นแก่ตัวและบาปกรรมทั้งปวง เมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้มันเกาะกุมหัวใจชนิดหน้ามืดตามัว เมื่อนั้น เท้าข้างหนึ่งก็ก้าวชิดทางทรมานแล้ว
อย่าพูดเลยพี่เอิญจ๊ะไม่อยากฟังเทศ ถึงป่านนี้แล้วพี่เอิญควรมีหน้าที่แบบคนลงเรือลำเดียวกันไม่ใช่ทำทีเหมือนคนยืนบนฝั่งจะยื่นมือช่วยฉุดเขา
ดีนะ ที่คืนนั้นเราไม่ถึงขั้นล้ำเส้นศีลธรรม ไม่อย่างนั้น คงมีชนักปักหลังหรือบ่วงรัดคอแน่นกว่านี้ เหตุการณ์อาจเลวร้ายสุดเยียวยายิ่งกว่าที่เป็นอยู่ อย่างน้อย หล่อนก็ยังพอพึมพำโต้ตอบอย่างเป็นตัวของตัวเอง เพราะมีความนับถือตัวเองเหลืออยู่บ้าง จ๊ะ เรายังไม่ล่วงเลยจนสายเกินไปหรอกแค่เกือบนะ ถ้าจะสมมุติว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน เราก็น่าจะช่วยกันพายหาฝั่งที่ปลอดภัยไม่ใช่ทอดหุ่ยไปเรื่อยเฉอย หรือกระทั่งเอาเท้าราน้ำปล่อยให้เรือไหลลวกลงเหว
งั้นก็คิดซะว่าจ้าเสียสละโดดลงจากเรือไหลลงเหวคนเดียว เรือจะได้เบาลง เปิดโอกาสให้พี่เอิญเอาตัวรอดไง อย่ามายุ่งกับจ้าอีก
จะบ้าตาย เถียงกับคนพาลต้องเหนื่อยหนักอย่างนี้นี่เอง เวรกรรมอะไรนะ ที่พาเรากับจ๊ะมาเจอกัน
<laughs> เวรกรรมอะไรหาจ้ากับพี่เอิญมาเจอกันได้ก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนี้แม่ตัวดีมีญาณอ่านความคิดในหัวคนได้แล้วเหรอ ไม่มั้ง คงบังเอิญมากกว่า กรรมเก่าที่พี่ทำกับเธอแต่ปางไหนเป็นมายังไงอะพี่ไม่รู้หรอก เพราะยังระลึกชาติไม่ได้ แต่กรรมใหม่ในชาติเนี้ย พี่รู้ดี พี่พยายามมีกุศลจิตในทุกความคิด ทุกคำพูดและทุกการกระทำกับเธอ เรื่องราวระหว่างเราคือความรักความผูกพัน ไม่ใช่ความอาฆาตมาตร้ายก็นับว่าน่ายินดีพออยู่แล้ว แต่ของแบบเนี้ยใครๆเขาก็มีกันทั้งโลกไม่แปลกอะไร แต่ที่น่าให้ความสนใจกว่านั้น ก็คือจะช่วยกันดูแลความรักให้ปราศจากมลทินได้ยังไงต่างหากล่ะ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำผิดร่วมกัน ในสถานการณ์ยั่วยวนให้ทำผิด ก็ได้ชื่อว่าพร้อมใจสร้างสัมพันธภาพอันงดงามไม่ก่อเหตุแห่งความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง และถ้าหากสามารถผ่านบททดสอบสำคัญ ก็อาจอธิษฐานร่วมกันได้เต็มปากว่า ขอให้เราเป็นสุขร่วมกันตลอดไป ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆ
ชิ ทำดีไปคนเดียวเถอะ ชาตินี้จะมันเลว
นี่ไง นั่นพิสูจน์แล้วใช่ไหม ว่าชาตินี้พี่รักเธออย่างบริสุทธิ์ใจ ทำอะไรให้เธอได้ทุกอย่าง ส่วนเธอเนี่ยแค่แสวงหาประโยชน์หรืออย่างดีก็ลุ่มหลงพี่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ตอนเริ่มหลงใหม่ๆถึงกับเสนอตัวเป็นข้ารับใช้ให้เก็บขี้หมาก็ยอมและตอนนี้ล่ะ พอหาประโยชน์ตามใจไม่ได้จะขอให้ร่วมทุกข์ร่วมสุขตามกรอบตามเกณฑ์สักนิดก็ไม่เอา ประกาศตัวเป็นคนเลวได้อย่างน่าไม่อาย
เริ่มหมดแรงแล้วสิเรา ไหนจะอดอาหาร ไหนจะขับรถทางไกล ไหนจะต้องคิดคำเถียงพี่เอิญ ไม่มีแรงแล้ว เงียบดีกว่า
จ้าผอมลงมากนะ อดทำไมก็ไม่รู้ข้าวปลาน่ะ ให้พี่ขับแทนนะจ๊ะ
กลัวตายแล้วขึ้นรถมาด้วยทำไมคะ บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ให้ขึ้นน่ะ
พี่ไม่ได้กลัวตาย แต่จ้าเนี่ยยังไงล่ะอยากไปถึงที่หมายหรือเปล่า
ที่หมายของคนยังมีความหวังอย่างพี่เอิญอาจอยู่สุดถนน แต่สำหรับคนสิ้นหวังอย่างจ้าอาจอยู่กลางถนนก็ได้
จ้าพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย เอ๊ะ ทำไมจ้าขับรถสายไปสายมาอย่างนี้ล่ะจะไหวไหมเนี่ย เปลี่ยนมือกันเถอะจ้าเธอมาหลับซะที่เบาะนี่มา
ยอมรับมาก่อนเถอะค่ะว่ากลัวตาย
เออ พี่ก็กลัวตายจริงๆนั่นแหละ ปอดอักเสบเชื้อกระจายไปถึงเยื่อหุ้มสมองแล้ว ชักชาไปทั้งตัวจนแทบหมดสติอยู่เนี่ย พี่ไหว้เลยจ้ะสงเคราะห์คนในตาสีกะทิหน่อยเถอะ
<laughs> อะไรนะคะ ในตาสีกะทิ ตาขาวเหรอ <laughs>
แล้วเธอตั้งใจจะไปไหนล่ะ
โรงแรมชายทะเลสักแห่งจะอยากนั่งมองทะเลลงมาจากมุมสูง เห็นกว้างๆนะคะ
ตกลงพี่จะเลือกให้อย่างหรูเลยล่ะ
ถ้าพี่เอิญยูเทิร์นกลับกรุงเทพแล้วก็ เราจะได้เห็นดีกันนะคะ
หมดลิ้นแล้วเหรอแม่ตัวดี คงจะเพลียเต็มแก่สิท่า หลับให้เต็มอิ่มนะ